ต้าจะเอาอะไรลูก จะเอาอะไร ไปขอป๊าป๊าดิป๊าไม่มีตังค์ ให้20จะเอาเท่าไหร่ ให้20เอาหมดเลย ช่วงโควิดนะป๊าป๊าไม่มีตังค์นะ
ขอบคุณครับ
ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้
ขอบคุณครับ อ๋อของต้าเหรอ
แล้วของป้า ป้าได้เท่าไหร่ ป้าได้20 20กับนี่40ป้าได้ข้าวแค่กล่องเดียวเองนะ ไข่ดาวยังไม่ได้เลยเนี่ย
อันนี้ของไหนของต้าอยู่ไหน ของต้าเท่าไหร่เออของต้า50ที่เหลือของหม่าม้า อ้าวของต้าเท่าไหร่ โอ้แบงค์พันเลยเหรอ ที่เหลือของหม่าม้า อันนี้ของใคร อ๋อให้หม่าม้าโอเคต้าเอาไป50เนาะ
แล้วของฉันนะ
อ่ะเจ๊เจ๊ให้เท่าไหร่ ให้เจ๊เจ๊เท่าไหร่ ให้เจ๊เจ๊เท่าไหร่ อ้าว
ตั้งแล้วของป้า
ขอบคุณครับ
ทำไมเจ๊ได้เยอะอ่ะ
อ้าวแล้วของหม่าม้า ทำไมหม่าม้าได้ติดเดียวอ่ะปกติหม่าม้าได้หมดกระเป๋าเลยอ่ะแล้วในวันนี้หม่าม้าได้ติดเดียวอ่ะ โอเคมา หม่าม้าใส่กระเป๋าไว้